สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมฟิล์ม FF อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น 4v4 กันครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ เจอกันในคลิปครับ
โอ้ด่านนี้ ตายห่าแน่นอน
จังหวะนี้ฮะ
มีเพื่อนตึงอยู่นะ
เจอตึงนะจังหวะนี้
เล่นไป
คือถ้าใจได้มันก็ไม่เกี่ยวหรอก
อืม
เฮ้ยเจอคนลงห้องว่ะ ทุกคนผมต้องเอาละ ผมต้องโชว์ตึงละ
เออมีการโดดต่อยด้วย ตึงตึงตึง
โอ้ย EXP โคตรตึงเลยครับ
เว้งเล่นในคอมเหรอ
อืม เล่นไม่เป็น
อะไรครับ ตายไปครับ โอ้มันจะตายเพื่ออะไร
First blood.
ขอยากูนะครับ
เฮ้ยเจอคนเล่นห้องว่ะ วันนี้ต้องโชว์ฟอร์มละแกนผมมีประสบการณ์นะ ก็มาดิครับ
ไหวไหวไหว ไหวไหวไหว
เฮ้ย หลอก ไม่มีว่ะ
เพื่อนไหวเพื่อนไหว เพื่อนไหว
เอาแล้วเพื่อนเอาเลย ตัวเดียวตัวเดียว
Double kill.
เอาดิ
สวย
เอาด้วยเอาด้วย
เอาเมื่อกี้เองเหรอเนี่ย
damage 170
อืม
เมื่อกี้เองเข้าไปเหรอ
อืม โอ้ แม่เจ้า
มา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 ผมต้องเอาตึงๆละ
ทำไมฉันเหลือแค่คิวเดียว
มันก็อีกเรื่อง
ดูดิโอ้โห damage ผมโคตรน่าเกลียดเลย มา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  ต้องโชว์ตึงละโชว์ตึงละ ตัวนี้ตาย เอ้ยซ้ายมือตัวหนึ่งเพื่อน ตรงผมไม่มีหรอ เฮ้ย ไม่มีว่ะ สเต็ปผมคือใจเย็นครับ ไม่ใช่ใจร้อน ไม่มีตัว ใกล้ผมเลย
น็อกน็อก
สวยครับ ซ้ำก่อนครับ ผมขอปืน เพื่อนยิงผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมาส์ผมหมดหลอน เอ้ยจังหวะนี้สวยเพื่อน มาดิ
วันนี้หนูก็สระปกติอ่ะ
สวยครับ เอาเรื่องว่ะ
ทำไมมันตายไวจังวะ
เพื่อนเอาเรื่องอยู่ ตอนนี้เอาเรื่องว่ะ มึงแพ้ไม่ได้นะ มึงตึงอย่างนี้มึงแพ้ไม่ได้นะ
พี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะมันลงไปนอนแล้ว
โอเคปะ
บางทีพี่ก็
เอาละครับ ไปเลยครับ let's go มาดูกันเกมนี้ผมจะโดนยิงหรือไม่ อุ้ย อู้ยิงผมกับตาย อู้ อุ้ย โดนนะน่ะ
ดูเองไหวเองไหว
ไหวเพื่อนกูไหวอยู่แล้ว
เอ้ยมันอยู่หน้าเองไงไม่เห็นหรอ
เฮ้ย มีตัวเล่นซองว่ะ ทุกคนผมต้องเอาให้ได้
ยังไงคิวระดับ 3
ผมบอกแล้วไง
ไม่โดนระเบิดด้วย
ของจริง ของจริงบอกแค่นั้นแหละ
First blood.
ของจริง ซ้ำแม่ง ผมจะเอาของ เฮ้ย เพื่อนไม่ตายนะ มึงเคยลงห้องนะ
เย็ด
กูดูทรงแล้วนะ
มันมีสเต็ปนี้ด้วยเหรอนี่
สวยครับ
นี่มันผู้เล่นพับจีนี่
มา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  เอา
ตายจีนเพื่อนมันกำลังขึ้นมาด้านหน้าด้านหน้านาย
เอาหน่อยครับ เอาหน่อยครับ เอาหน่อย
ไหวเพื่อนไหว
ไม่ใช
เอาหน่อยครับ
่ มันได้ยินเสียงตีนอยู่มันอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย ยิงกูดิ อยู่ไหน ยิงกูดิเฮ้ย
หัวมันหัวมัน สเต็ป
นะ
ก็อด หัวมัน หัว
เฮ้ย
หัว
สวยครับ
อ้าว
ผมมันเป็นสูตรผมอะครับ ทุกคนไม่รู้หรอก
ตึง ปืนอะไรดีนี่ เล่นปืนอะไรดี ปืนอะไรดี
ผมแบบเป็นคน
บอกม
นะ ไม่ต้องบอกผมหรอก
ีทา ง อืม
มาดีครับ เออเกือบตายโอ้โห
ร้องเพลงนี่อีกอะ
เกินไปว่ะ เออว่าแล้วไง เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยแพ้นะเนี่ยกูดูทรงแล้ว
ไหวไหวไหว
เนาะ
ต
ไหว
รงนี้ตัวนึงเพื่อน ไปแล้วไปแล้ว
หนีแล้วกู
ไหวไหว
ไหวเพื่อนไหว
พี่เชื่อใจเองว่าเองทำได้
ใช่ครับใช่
โอ้โหได้
EXP ด้วย
โอ้ตาย ไม่ตีนักแข่งเหรอ
อืมดีนะลองมา
เฮ้ยผมนึกว่าพวกคุณเป็นนักืแข่งซะอีกโอ้โห
อ ม
ดีนะแข่ง
เจอตีนักตาม
ที่หนึ่ง
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย
ตีนักแข่งจะสู้ตีนักตาม
เอาหน่อยเฮ้ย
พี่รู้ว่าเองทำได้
ใช่ใช่ใช่ ผมต้องทำได้ผมต้องทำได้ เฮ้ยไม่โยนดีกว่า
เอาไปกลางกันเหรอ
ฝั่งมันอยู่ไหนอะ
ไม่เห็นเลย
ผมรู้ละ เห็นแล้วหนึ่งตัว
ไหวไหว
ใช่อืมกลาง
ไม่เห็นเลยตรงกลางว่างเปล่า
อ้าวถ้ากลางไม่มี นั่นไงว่าแล้ว
ผมช่วยเพื่อนละ
กลางตรงกลางมันไม่มีที่ให้หลบ
ผมต้องตึงๆมาดิ
เพื่อ
โอ้โดนหลอยหลังด้วย โดนบอด
ไหว ไหว
ดาวหนึ่งแล้วนะ
เป็นสเต็ปฟิล์มก๊อต
ไหว
เอามันฟิล์มก๊อตสวย สวย
มาดิมาดิมาดิเฮ้ย
สว
หลังเพื่อนหลังสองตัว
ย เฮลม
กูว่าแล้วไง
ี อ่า อ่า
เอ้ย โอ้มึง
อ้าว
ผมเบื่อว่ะเฮ้ย
อ้าว อ้าว
สวยครับ
อืมเราขอหมัดนายได้ไหม เราขอหมัดนายได้ไหม เราขอหมัดนายหน่อย
ยังไงก็ชนะอยู่แล้วลงมาเลย
ต้อง
อืมเพื่อน
สู้เพื่อนต้องสู้
นายประหยัดอดออมเหรอ
ไหวเรื่องไหว
สวยครับต้องชนะละ
กาดยิงมันไปเลยเพื่อนไฟไฟ
เอาไปเลยโดดลงมาถ่วงเลย
ข้างล่างข้างล่าง
เอาไงครับเอาไง
มีฟาร์มาเอ็กไก่แม็กซิบนะ
เอาไงครับ ยิงได้โอ้โห
กระโดดตัดหัวไปเลยวัดใจไปเลย
อ้าว
โคตรตึงอ่ะ เรียบร้อยครับ
อ้าว
อ้าม ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งครับ
แอคเอกอืม
เอาใหม่ครับเอาใหม่
เราอุตส่าห์ชมว่านายไหวโอ้จบละ ที่เล่นไปนะเด็ก
มีแต่คนว่าผมแบบ
บอกเลยว่าพี่กดไม่เยอะ
ว่าผมยังไงวะเพื่อนผมแหละว่าผมแบบ
ขอไม่แตกพี่ กดแค่นั้นแหละ
ตึงอะไรตึงสุดในโรงเรียนอะไรผมไม่ได้ตึงครับผมไก่มาก บอกแค่นั้นแหละ ทุกคนในเกมเอาฟิล์มก๊อตฟิล์มก๊อตอะไรอะไรโอ้โหเต็มคำพูดเลย
สอง
อะไรครับทุกคน
ฝั่งสองตัวนะซ้าย
ผมจะถึง1,000 sub เร็วๆไหมเนี่ย ผมอยาก 1,000 sub แล้วนะเนี่ย
หายตัวอยู่
เฮ้ย ได้มีเพื่อน
ที่จะมาที่
พี่
เฮ้ยเพื่อนไปเพื่อนมาด่วนเพื่อน
ผมรู้พี่ไหว
อะไรวะ ถ้าพี่ยังสู้มันไม่ได้
อ้าว
มันรู้ดีแค่เลยนะว่ากูอยู่นี่
โอเค นั่นไง อ้าวโห
First blood.
ซองบ้านมันติดพิษแล้วเลือดไหลเป็นน้ำเลย
เอาเหลือผมนะครับ
เพื่อนออกไป
เจริญ
มา
เดี๋ยวนี้ซองก็ติดพิษกันแล้วหรือนี่
ผมขอตึงมาดิ ขอตึงๆแค่นั้นแหละ เฮ้ยมันตั้งไอ้บอลอะไรน่ะ
เออ
เฮ้ย โอ้เพื่อนไม่เล่นดีๆว่ะเฮ้ย
เฮ้ยโลก
เฮ้ยสวย เออเฮ้ย
Double kill.
เออ
สวย
เออเออ
สวยเพื่อน
เออ
Double kill.
อ้าว
เฮ้ยเพื่อน
ไม่เป็นไร แต่นายได้แล้วใจเราไปแล้วเว้ย ไม่เป็นไรถึงแพ้ไม่เป็นไร
เอามา
เมื่อกี้เพื่อนเวอร์จังแต่เสียดายไปก่อน
ผมเจอแมปที่ชอบแล้ว ทำไมครับ
ยิงยิง เก็บหมดเทกว่า
ตอนนี้แหละเอาจริง
พี่ไว้
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชม
อันนี้พี่เก็บหมดแล้ว
มีตัวนั่นน่ะกูว่าแล้ว อุ้ย
เอาโอ้โหไอ้มาชุด โอ้โหเราปิดไปตรงนี้
น็อกน็อกน็อก
สวย สวยเพื่อนสวย
ชุบ
อ้าว พี่ อืม จะชุบพี่ยังไงเนี่ย มันจะชุบพี่ยังไง
สุด
First blood.
ยอด สุดยอด
เฮ้ย
มันสุด
ไหวนะเพื่อน เอ้า
นั่นแหละ
เวอร์เพื่อน นายสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยเพื่อน
เฮ้ยดูดิโอ้โห เอากันยับเลย ผมมันเอา